นะครับ สำหรับวันนี้เนี่ยทางกองบัญชาการตำรวจนครบาลนะขออนุญาตแถลงผลการปฏิบัตินะฮะ ซึ่งเป็นการปฏิบัติเนี่ยตามนโยบายของรัฐบาลนะครับท่านนายกรัฐมนตรี ท่านรองนายกรัฐมนตรี ท่านผบ.ตร.นะฮะก็เป็นเรื่องการจับกุมยาเสพติดรายสำคัญนะครับ สำหรับคดีนี้เป็นกรณีการขยายผลต่อเนื่องมานะฮะ จากการจับกุมยาเสพติดนะฮะในพื้นที่ของกองบัญชาการตำรวจนครบาลนะครับ รายนี้เนี่ยเราก็สามารถจับกุมผู้ต้องหาได้จำนวน3คนนะฮะ2คนเนี่ยมีภูมิลำเนาเนี่ยอยู่ในพื้นที่ฝั่งธนนะฮะอีกคนเนี่ยอยู่มีภูมิลำเนาเนี่ยอยู่ในพื้นที่จังหวัดนครราชสีมา สำหรับยาเสพติดชุดนี้นำเข้าจากประเทศเพื่อนบ้านนะฮะผ่านทางจังหวัดเลยโดยมีการขนส่งทางรถยนต์นะฮะ หลังจากนำลักลอบนำมาถึง กรุงเทพมหานครแล้วเนี่ยก็ผู้ต้องหาคนหนึ่งเนี่ยก็ได้มีการเช่าห้องพักนะฮะเป็นคอนโดมิเนียมนะฮะย่านปิ่นเกล้านะฮะ แล้วก็นำของกลางทั้งหมดเนี่ย ไปซุกซ่อนไว้แล้วก็จำหน่ายในพื้นที่ของกรุงเทพมหานครและปริมณฑลนะฮะ ก็สำหรับของกลางเนี่ยเราก็สามารถจับกุมยาเสพติดเนี่ยเป็นยาไอซ์นะฮะได้จำนวนทั้งสิ้นนะฮะ86 กิโลกรัมนะครับสำหรับยาเคตามีนเนี่ยได้6 กิโลกรัมเศษครับนอกจากนั้นเนี่ยก็เราสามารถ ก็ทำการตรวจยึดรถยนต์นะฮะที่ใช้ในการกระทำความผิดนะฮะจำนวน2คันครับ สำหรับผู้ต้องหาทั้ง3คนเนี่ยทราบว่ามีพฤติกรรมเนี่ยเกี่ยวข้องกับยาเสพติด มาจำนวนเนี่ยประมาณ3ปีนะครับแต่ผลการ ไม่มีประวัติการถูกดำเนินคดีเรื่องยาเสพติดนะครับอันนี้ก็เป็นการถูกจับกุมครั้งแรกครับต้องรายใหญ่นะเพราะว่าอันนี้เราเป็นการขยายผลต่อเนื่องมานะฮะก็เป็นคนที่ลักลอบนำยาเสพติดนะฮะแล้วก็มาจำหน่าย ต่อนะฮะในพื้นที่ของกรุงเทพมหานครครับ
หมายถึงว่าเขาไปรับมาเองจากจังหวัดเลยเลยเหรอครับ
อะไรนะฮะ
เขาไปรับมาจากทางจังหวัดเลยครับ
เขามีคนส่งมาครับนะฮะก็ไปรับมาจากจังหวัดใกล้เคียงนะฮะก็ขออนุญาตครับ เพราะว่าต้องทำการขยายผลต่อนะครับ
ล็อตนี้มาจากทางภาคอีสานหรือภาคเหนือ
ทางอีสานครับก็เข้ามาทางจังหวัดเลยอย่างที่นำเรียนนะฮะแล้วก็มีการขนเนี่ยมาทางรถยนต์ครับไปครับก็อย่างที่นำเรียนนะฮะก็จำหน่ายในพื้นที่ของกรุงเทพมหานครแล้วก็ เขตปริมณฑลครับผม
มาจำหน่ายเป็นรายย่อยหรือเป็นขายเป็น
ตอนที่ในที่เกิดเหตุเนี่ยเราพบในห้องเนี่ยมีการ บรรจุซองลายเป็นขนาดเล็กนะฮะ
ท่านสามารถติดตามข่าวสารจากทีมงานข่าวตื้น ได้ที่ช่องทาง Facebook สืบจากข่าว และช่องทาง YouTube SV Channel ข่าวสารที่ท่านกำลังติดตาม จะไม่พลาดอีกต่อไป